คูณปึ้งปึ้งหกหกร้อยหนึ่งสองร้อยไหมอุ้ย โอ้ my god สองหกสี่เต็มกะลาบูนดิกูเลิก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
ไอ้บายบีเอโบไอเบตัดตัดตัดเตวไอ้บายบีเอโบไอเบโบไอบาเตว โอเคครับผมกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ในเกมของต้นไม้โชคลาภของเราต้นไม้นำโชคหลายต้นไม้เหลือเกินมาโอเคเพื่อนมาจัดกันเลยดีกว่าแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ทุ่มมาที่ห้า ร้อยครับเดี๋ยวไปเป็นสิบไปก่อนครับผมรัก เก็บรักฉันไว้ในใจโอ้โหเบสิบกูมาสิแม่มึงเธอก่อนนะ ไหวคู่สวยงามดอกนี้ไปเพื่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มอุ้ยมาดีว่ะ ไหลนอกครับ ขอวายหนึ่งโดหนึ่งโตโอ้โหไม่มาข้างหลังโอเคมาห้าร้อย เพิ่มไปเลยสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าทีบ scatter ไม่ลงโอ้โหสามสิบแม่งว้าวชิบหายดิอย่างเงี้ย ขอห้าสิบสักสองทีสามทีเฮ้ยโอ้ my god วิ สวยงามดอกนี้สวยทองมีวายสามโถโอเคมาหกเจ็ดห้ายังค่อยยังตัวอยู่ครับผมมาแล้วลูกเท่าไหร่พันหนึ่งโอเคอายุดี มาดี ไปเพิ่มไปหน่อยนิดนึงขอสักเจ็ดสิบ ไปต่ออุ้ยเข้าไปเลยลูกจ๋านั่นแหละลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ <laughs> โอเคมาล็อกไปหนึ่งโก โอเคครับผมมีซองแดง ไหลหน่อยเพื่อนไหลหน่อยนิด อีกนิดเออซองแดงอีกโตเดียวซองแดงมาขอเถอะวะ ขอซองแดงเพื่อนแล้วเป็นไอ้ทองเลยฮึบอย่าเว้าอย่าเว้า อย่าทำแบบนี้อึ๊บโอ้ยตัวเดียวเพื่อนอย่านะอย่าตามแบบนี้โอเคมีคูณสองครับ ซองแดงตัวเดียวเพื่อนไอ้ทองไอ้ซองแดงไอ้ซองแดง ปวดอารมณ์ไม่ค่อยดี จึงแต่งเพลงนี้ เอออย่าเพิ่งหมดดี เตือนเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ มีคูณหนึ่ง เว้ยเต็มโตเลยซองแดงไม่มีเลยอ่ะเพื่อน อย่ามาไอ้ทองกูเลยไปอีกอ่ะ สุดท้ายครับแถมไหมหมดเบส โอ้ยมาจักกะจี้ว่ะคูณสิบเจ็ดโอ้ยกูขนขนลุกเท่าไหร่พันหนึ่งครับ ไป bet ร้อยแม่งเอ้ยมาสิแม่งมึงโอ้ยวายกือกันสวยงาม scatter ตัวเดียวเพื่อนต่อเดียวต่อเดียวลงไม้ถวยเพอวายมาอีกแล้วโอเคได้ไหล scatter สลามาสเบรก scatter โอ้ไม่ลงว่ะเท่าไหร่มาสามพันสามรายนอกแม่งก็โหดนะแม่งดีตรงมีคูณเนี่ย เออโอ้ my god อุ้ยมาแล้วลูกมาดั่งใจขอมาดอกตกขา เมื่อกี้ไม่จ่ายตรงนี้ต้องต้องจ่ายนะลูกนะเอาวะ bet ร้อยครับ อย่ามาเธอรึงกับกูเด้อ อย่าเบ้าเออคูณสี่อย่ามาทะลึ่งกับกู เออคูณสาม ไหลไปก่อนเพื่อนโต คูณสี่โอเคขอให้ท้องหน่อยไอ้ท้องมันเป็นนักสู้ยิงดูคองแถวปากเปียวโอ้ยทองกูมาแล้วกูได้เลิกไม้นี้ครับ โอ้ my god บวกไป คนละหนึ่งไม้หนึ่งโตเพื่อนขออีกหนึ่ง เอออย่าว่าหมดอย่านะอย่า นะ ขออีกหนึ่งต่อไหลไปก่อนโอเคยังมีคูณสอง โอ้ย หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่อึ๊บ สุดท้ายครับขออีกนิดได้ไหม สุดท้ายเออคูณสองมาบวกหมุนไปบวกตัวคูณไป เสร็จแล้ว ไอ้แดงไม่ลง สองหมุนนี่สองหมุนได้อยู่นะคูณเยอะอยู่ ถึงร้อยป่ะวะ ถึงไหมไม่น่าถึงว่ะ สี่สิบห้าสิบ ขอให้หนึ่งโตคูณสองครับผมมีเต็มช่องอ่ะกูบอกเลยถ้าทองมาสองตัวนะมึงเอ้ยเกิด เกิดบ่อพระรามแปดมาดีมาอีกสองโต <laughs> เต็มกันละเบลกูเลิกกูเลิกแน่นอนไหมนี่ครับ สวยงามคูณหนึ่งได้ไหลอยู่ว่ะก็ยังสู้อ่ะ ดียังไหลให้อ่ะ ไอ้ทอง ไปสองหมุน กูเลิกแล้วค่ะกูเลิกกับเขาแล้วครับอึ๊บสุดท้ายครับว่าวแน่นอนคูณเท่าไหร่วะร้อยกว่าแล้วสุดท้ายขอให้หนึ่งต่อเพื่อนรักขอให้หนึ่งต่อเออ <laughs> โอ้ยไหลโคตรดี มาดิ ก็มาดิ เอออย่าเพิ่งว่าวเพื่อนอย่าเพิ่งคูณเริ่มเยอะครับ ไปให้สุด อย่าเพิ่งหมดเบรกเอ้ยสุดท้ายอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยสุดท้าย เอ้ยโอ้ยกูชอบเพื่อนฉันไม่เคย มีความหมาย ไหลดีว่ะกูชอบอ่ะ ไปเพื่อนไปอีกหน่อยขออีกหน่อยนึงกูเลิก กูเลิกเลย อย่าเพิ่งหมดโอ้ยสุดท้ายอีกแล้วครับ กูแม่งเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สุดท้าย โอ้โหว้าวเท่าไหร่เพื่อน คูณปึ้งปึ้งหกหกร้อยหนึ่งสองร้อยไหมอุ้ย โอ้ my god สองหกสี่เต็มกระบูนที่กูเลิกเลยครับผม โอเคเพื่อนวันนี้กำไรมาเสียประมาณสามหมื่นสองนะโอ้จัดจริงครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย